สวัสดียามเช้าครับพี่น้อง มื้อนี้สิพาพี่น้องมาติดตามเบิ่งครับทีมงานสูบปลาครับถึงฤดูกาลสูบปลาแล้วครับหลังจากไถนาแล้วครับเก็บเก็บเกี่ยวแล้วเรียบร้อยก็สูบปลาครับปีนี้ เริ่มบ่อแรกครับของ อ่าคุณเอ็มคุณหาครับ คุณเอ็มคุณหาคุณโลคุณจอยนะครับ ทีมงาน ผู้รับเหมาครับเหมาสูบปลาสาครับ นี่ครับบรรยากาศยามเช้าครับ แต่เช้าครับเมื่อคืนสูบไว้แล้วครับส่วนหนึ่งเกือบหมดแล้ว เหลือนิดหน่อยครับ นี่หม่องขังปลาครับ สิต้องรีบเอาขึ้นมาแล้วก็มาไว้พักไว้นี่แล้วก็สิพาส่งตลาดครับ ครับเดี๋ยวสิพาพี่น้องไปเบิ่ง ในบ่อนำกันครับ นี่ครับ สูบแต่กลางคืนครับ สูบแต่กลางคืน ท่อพญานาคครับถอยมาใหม่ๆเลยครับ ถอยมาจากอำเภอรัตนบุรีครับ นี่ เลิกยางแห้งครับบ่อนี่ บรรยากาศยามเช้าครับ ที่หากว่าเกือบหกโมงครับสี่สี่หกโมงแล้วครับแจ้ง อากาศ สบายครับมีหมอกยามเช้าครับ ครับสิบกแล้วแหละครับตอนนี้ก็คือ สูบทิ่มไว้แต่กลางคืนแล้วก็ แล้วก็มาสูบต่อยามใกล้สิแจ้งครับ เพื่อที่จะต้อง ได้เผาจับขึ้นครับ อ่าทีมงาน มานอนเฝ้าแต่คืนนี่ ปลาหลายอยู่ครับ ส่วนมากสิ ปลาดุกกับปลาคอนี่ครับปลาช่อน หลายอยู่ ปลาหลายปลาหลายบอน ครูจาก็มาแต่เช้าครับคุณครูจาครับ ทั้งใส่รอบ มายามรอบมาเบิ่งปลานำครับ นี่ครับบรรยากาศยามเช้าครับ หมอกลงอยู่ครับมื้อนี้หมอก หลาย อันนี้ทิศตะวันออกครับ กำลังลิงตากผ้าอ้อมครับตอนนี้ตอนเช้า โอนครับ แซวเลยครับได้ฟังหน่อย โอ้ หาหมองออกครับป้าก็ได้ <laughs> หลายครับคุณ อ่าครูจามาซองเบิ่ง
โอ้ ใจเย็นคนได้ลงนั่นเนี่ยไป
ป้าเพิ่นสิหนี
ในโก โอ้ยเอาใหม่เอาลงมันลงบ่ได้ดอกมันสิบาดตีนสิ มันสู้ไหม
นี่ครับปูจาไม่แห่เบิ่งแต่เช้าครับ <laughs> มาแห่เบิ่งป้าเลยครับเพิ่นจอบ แนมเบิ่ง หรือมาซ่อมเบิ่งว่ามีตัวใหญ่หรือตัวน้อยครับ เพราะว่าเพิ่นสิสูบบ่อเพิ่นมื้อแลงครับ บ่อใหญ่ครับอยู่หนองหัวลิงครับ ปูจาครับ
แกนบ่
หลายอยู่ครับป้า
แกน
อืม
แกนหัวพี่น้องอีก
โอ้
เออ ก่อนลูกพ่อ โอ้แม่นี่มันอยู่หลายฝูงเนาะแม่นไปไสวะ
แม่ป่าแม่เดียว
เบ็ดหมดวะ
แม่ถือเวท
โอ้ อยู่ในโกนใหม่นั้น ร้อยกิโลครับ <laughs> นะโอ้
โกนบ่เอ็มน่ะ
โอ้นเมื่อตอน
บ่
เขาหาแต่
มันอยู่แต่ในโกนนั่นแหละ
โกนใหม่มาใส่ครับใหม่ที่
ว่าไปเสียป่าเหรอ
ใหม่มันโกนบ่ให้ปลามันเข้าโอ้หลาย
ไอ้มันตัวเหยียบลงแกนฟู โอ้มันขาค้อนใหม่ที่มันเลยบรู้ลงสักเดียว
บ่อนี่สั้นแห้งครับลึกพร้อมสั้นพร้อม
ปลาดุกมันหอยเสียวไม่คู่กัน
<laughs> ซ้ำเหยียบน้ำเลย
ครับ หน่วยจู่โจมลงไปแล้วครับ ผู้ผู้ใหญ่ก็มาครับ <laughs> พาหลานมาเบิ่งแต่เช้าเลยครับ ระวัง ใกล้สิบกแล้วครับสิได้จับละ เลิกแห้งบ่อนี่
โอ้ ต้องก็สูตรหน่อย
เบิร์ดบนในถังเขาไปสูบมันเขาจะเติมไปนะบ่
บัว
ในถังเขาก็เติมไปเต็มถังหมดเลยเว้ย
บัวไปมามันก็เหลือซ้ำเก่านั่นแหละ
โอ้
แก่เดียวเนี่ย มันเหลือกจับมันเหลือกจับแก่นี่ดิ
เอาล้วงมาเลยจะไปจับก่อน
นั่นแหละที่ลงไปนี่แหละ
เอาล้วงลงมาสิ
หลวหลวไหม
ไม่ฝ่าเสียขอนถือแล้ว
ลงไปละ
เอาใจไหน
แค่เดียว
ครับลงไม่เลยครับ
เสียใจไหนเดี๋ยวเขียวไปถือ
ตีแจก
แก่พี่
เอาอยู่แจ้ไก่กันนะสิพ่อสิหาปลาไก่นะ
ค้อนใหม่ตอนมีลงมาพันหรอแล้วเว้ยโอ้มันกัน ไป
แกมันให้แล้วขุนก็แกขุนก่อนคือมันทับ
มันขอนใหญ่ก็ทับ
อ่านบ่หมอนหลุด เอาเสือไปป่วยอยู่ใกล้ใต้เนี่ยมัน
ทับปากคอกัน แล้วก็คอนหวานเปื่อยเลย ใส่ก็เต็มเลยไม่เงี้ยค้อนไหมแต่มันดูด แล้วมันดี
กำปากมันเป็น
นี่
เพราะว่ามันโก้นเขาก็รู้มันบุรุษ
บรู้จะได้เต็มเลยนะฮะจีมันโกน เอลี่เลย
มันติดไมโคร มันจะห้อยเขียวมา
ตัวพริก เดี๋ยวพอพอเปลี่ยนเลย การไปสูคือบ่เก่งบอดหลาย บ่หอมน้องบ่เก่งบ่
ทิ้งมันจะตกหลอกหนูมึงที่ที่หรอก
โอ้ครับ อุ้ยเนี่ยกัน แล้วหมด
ดินเลยผ่านแล้วดินเลย
แล้วยังไว้ดู
ไหลไว้สิได้มันสิไว้สำทองพญานาคอยู่ด้วยเนาะ
เอาเขากิน เอาไม่พอโตเลย
นี่นะโกนตัวไหน
เหมือนจะเอ็มมึงอะ
นี่ป้าสามหลอกเนาะ
ตามบก
ที่หายเลย
อืม
ต้องไงวะ
เราอยู่ในโกดเราเอาโกดมันต้องเหมือนอยู่
นี่นี่สิ
เอาเทรวมมาสิไปรถอะไรสินะ
อันนี้มันมีนักกด
เอ้ยคนเบรกหามไปใกล้
นี่กวนตัวต่อเนาะ
มันเอาขึ้นยากเลยสั้นไรเอาอะไรมันขึ้นยาก
เราคืออยากยกปืนมือบนอย่าง
รวมกันเสือมา
เอาอยากให้จะได้
เสือมากันมามาไปมาพูดนึงกันอยู่ เอามา
บรรยากาศยามเช้าครับโอ้ตะเว็นกำลังสิขึ้นครับ นี่
แค่นี้ คือตัวบอกเอาเลยโคตรเลยมันแบบเราเขาเนาะ
เจ้าแต่ไรเว้ยมันหนา
เอาลงขึ้นมา